สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะกล่องจุ่มกัน ของเธอเป็นอะไร ฉันมีชิมอน
ของฉันเป็นสุนัขจิ้งจอกหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นอ่ะเราจะให้น้องแกะก่อนเลย
เออ อยากได้ ตัวนี้มากที่สุดแล้วก็ตัวนี้
บอกให้เอาใกล้ๆดิ เอาให้ไปใกล้
อยากได้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ขอได้
ๆส่วนของของเรานะคะ อยากได้ทุกตัวเลยเพราะว่าทุกตัวน่ารักมาก ไม่หวังว่าได้ตัวสีอะไรเพราะว่าอยากได้ที่ทุกสีเลย
ฉันถ้าถ้าเป็นฉันฉันไม่อยากได้สี สีเหลือง
โอ้ย
มาดูกันนะคะ
เสียงแตกหนุ่มอะ
อุ๊ย
สุเสียงแตกหนุ่ม
เห็นยัง
ไหนดูดิ ได้อะไร อ่ะ อ่ะแกะ
เปิดมาก็เจอกันเลย
อะไรอ่ะ อีกตัวหนึ่งฉันอยากได้อีกตัวหนึง
อ่ะโถเอ้ย
ฉันฉันชี้ด้วย
ฉันว่าเธอเห็นละ
มันน่ารักอ่ะ
อ่ะเร็วๆเข้าเถอะ เร็วๆเข้าเถอะ
อ่ะเธอดูเธอดู
ฉันเธอตัวเองเป็นคนแกะทำไมตัวเองไม่ดูล่ะ
ฉันเปิดออกมาเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เอาเลยนะ นี่นะคะ
อืม
อ่ะ
เป็นตัวที่น้องอยากได้
ตัวนี้สวยวะอีกกล่องก็อีกกล่องก็
ให้โชว์สิ โชว์ โชว์สิ
อีกกล่อง
โชว์ไกลๆสิ เออ
ตัวนี้โหดอ่ะ
หน้าเลอะสีเดียวมาต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ
ฉันขอดูกัน
ตัวของแก้มใหญ่อ่ะ ของแก้มตัวใหญ่ดีป่ะ
ใช่ แต่ว่าหนูวิตรงนี้มีให้ทำตรงนี้นะ เออ
เห็นการ์ดก่อน ไม่เซอร์ไพรส์แน่
ยัง ยัง
การ์ดกระเด็น ไม่เซอร์ไพรส์แน่
หลบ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 นี่นะคะ
ให้เขาดูก่อนอย่าเพิ่งบอก
ฉันไม่ดูการ์ดฉันจะดูเลยตัวอะไร
เธอเธอเธออย่าดูนะ
ดูดิ ตัวอะไร
อุ้ยตัวสีฟ้าจิ้งจอกสามหาง
อ้าวแล้วทำไมไม่เอาเก้าห้าอ่ะสู้
เก้าหางมันตัว secret เนี่ยค่ะอุ๊ยสวย